สวัสดีครับผมนนท์นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังของกองถ่ายนะครับ ของซังมินดินเหนียวนั่นเองแต่วันนี้เราอยู่ที่บ้านดินเหนียวโฮมสเตย์ครับบอกเลยว่าบรรยากาศร่มรื่น ช่วงช่วงเปิดแรกๆจะมีแบบฉากที่ดินเหนียววิ่งเล่นอยู่ในสวนแบบว่าน่ารักบรรยากาศดี แต่ตอนนี้เราเข้าไปข้างในดีกว่า ตรงนี้เลยโดยปกติที่เรามาถ่ายที่นี่นะก็จะเห็นผู้กำกับของเรานะมาดามฟันนี่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเขาเรียกว่าเป็นที่ประจำนะครับ เขาเรียกว่าไม่มีการย้ายมอนิเตอร์ไปไหนทั้งสิ้นเพราะบริเวณนี้มันไม่ได้ใหญ่มากก็ นี่นะครับมาดามฟันนี่ หลังนี้ ห้องด้านบนนี้ครับ ห้องนี้เป็นห้องของดินเหนียวนั่นเอง ถอดรองเท้า ไม่ผมไม่ ถอดแล้วเดี๋ยวถุงเท้าเลยเดี๋ยวพี่คอตูมว่า นี่อะไรอ่ะ อันนี้ผม อันนี้ให้เป็นห้องสวย เป็นเตียงสองชั้น แต่ว่า ไม่ใช่ห้องของดินเหนียว เป็นห้องของแขกที่มาพัก น่ารักนะน่ารักนะ ไปต่อครับทุกคน อ่า ถึงแล้ว หลังนี้แหละห้องนี้แหละห้องของดินเหนียว เป็นห้องที่ เรียกว่าเปิดซีนเปิดฉากมาก็คือ ห้องนี้เลย ตรงนี้มีลูกกุญแจแม่กุญแจ
อ่า
อ๋อตอนนี้ก็คือเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วครับถ้าตอนที่เซตเป็นบ้านเป็นห้องดินเหนียวเนี่ยก็จะมีอะไรตกแต่งเยอะแยะหมด ไปดู แม่น้ำกันดีกว่า ตามมา วัวเดินระวังนะตรงนี้ นี่เลย ถ้าได้ถามว่าโซนไหนของ ดินเหนียวบ้านดินเหนียวโฮมสเตย์เป็นโซนที่ดูร่มรื่นแล้วก็จะลงใจสุดเหมาะกับการจิบกาแฟก็ โซนนี้ โซนที่เป็นสะพานนะเป็นเหมือนระเบียงที่เป็นสะพานทอดออกมาเชื่อมระหว่างสองหลัง ดีนะถ้าสมมติว่าตื่นเช้ามาแล้วเห็นบรรยากาศแบบนี้ ได้จิบกาแฟ ดูหนังดูซีรีส์ โอ้ ผมนอนหลับอยู่อย่างนี้แหละผมไม่ไปแล้ว ครับที่เป็นระเบียงยื่นออกมา แต่โซนนั้นจะเป็น นั่งกินข้าวกับพี่ sangmin ตอนที่พี่ sangmin มาใหม่เขาก็จะนั่งพร้อมหน้าพร้อมตามีแม่ออนมีดินเหนียวมีผมแล้วก็ เอ่ออาทิตย์พี่ sangmin มาพร้อมหน้าพร้อมตากันกินข้าวตรงนี้กินแกงส้มอร่อยมาก
ห้องพี่ sangmin นะห้องพี่ sangmin
ห้อง sangmin อยู่บนนู่นนะครับชั้นสองแต่ว่า เราจะขึ้นไปดีไหม <laughs> เพราะว่าพี่เขากำลังจัดเซตกันอย่าง
มันเขาเขากำลังถ่ายอยู่กำลังถ่ายอยู่
ขมักเขม้น แต่โดยรวมคือชอบนะ คือถ้าเห็นมองฝั่งนี้ก็สวย
อืม
มองฝั่งนี้ก็สวย
อืม
ดูต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวทุกคนดูแบบรู้สึกว่าอยากขึ้นไปปีนมากเลยนะรู้ไหม
ขึ้นเลย
ไม่ได้ ตกลงมา ตกลงมาไม่คุ้มยังขายไม่เสร็จเลย สนุก
รู้สึกยังไงกับบ้านนี้บ้าง คิด
บ้านนี้เหรอผมให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่า
คิดถึงบ้านนี้ไหม
ความรู้สึกแบบความรู้สึกเหมือนบ้านเพื่อน เพราะว่า ในเรื่องมันก็คือบ้านเพื่อนแหละจริงๆ แต่ความรู้สึกมันเหมือนแบบเป็นบ้านเพื่อนที่เรามาบ่อย เหมือนเรามาอยู่เนี่ย เกือบทุกวันอะไรเงี้ย มาหาเพื่อนมากินข้าวมาอะไรเงี้ย มาสังสรรค์มันมันเป็นบรรยากาศที่ ที่ไม่เหมือนโฮมสเตย์ผมรู้สึกนะ
อ่า
บรรยากาศที่ มันไม่เหมือนที่พัก มันเหมือนบ้าน มันเหมือนบ้านมากกว่าที่พักอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งเป็นบรรยากาศที่หลายคนถ้าไม่ชอบแบบบรรยากาศแบบส่วนตัวแบบว่า เหมือนโรงแรมอะไรเงี้ยเกินไปอะไรเงี้ยชอบบรรยากาศที่ดูเป็นกันเอง ดูแบบหวนคิดถึงบรรยากาศเก่าๆตอนเด็กๆที่เป็นบ้านไม้อะไรเงี้ย ผมว่าที่นี่ก็ น่ามาพักนะ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะอยากกลับมาสักวันหนึ่งที่นี่ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าบ้านต้นไม้อยุธยา
บ้านต้นไม้อยุธยานะครับทุกคน search เลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มาตาม มาตามเขาเรียกว่า location ของซังมินดินเหนียว
อ่าไหนชี้ห้อง sangmin อีกทีสิ
มาถ่าย sangmin อยู่นู่นนะครับ ถ้าทุกคนอยากมาถ่ายนะ ทุกคนจองห้องบนนี้ นี่ชั้นบนสุดเห็นไหม ชั้นบนสุดเลย
อ่า
ถ้าใครอยากมาตามห้องดินเหนียวบรรยากาศห้องดินเหนียวนี่
เดี๋ยวจะอยู่ฝั่งนี้อุ้ย
อยู่ฝั่งนี้อยู่คนละฝั่งกันนะครับ ห้องสีเขียวนี่ประตูสีเขียวแล้ว
อ่า
อ่าต้องทุกคนต้องมาให้ได้นะครับ
ตานเลย
ทุกคนต้องมาที่นี่ให้ได้
ใช่
เพราะมีซีนในความทรงจำที่ทุกคนไม่มีทางลืมแน่นอนครับ หลายๆมุมเลย ไปหาเอา บอกไว้เกือบหมดแล้ว ไปหาเอา ฝากทุกคนติดตามซีรีส์นะครับ ซังมินดินเหนียวด้วยนะครับ บอกเลยว่าทุกคนเต็มที่กับทุกซีนทุกฉากโดยเฉพาะเอ่อซีนที่ทุกคนรอคอยก็คือ love scene นั่นเองบอกเลยว่า เน้น ทุกอณูจริงๆ ต้องไปดูครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากต่อด้วยครับ ฝากต่อกับอาทิตย์ บ้านดินเหนียวโฮมสเตย์ ไปเรื่อยแล้ว